สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ มาจ้ามาจ้า
ลุงหลอด
ไปหว่านปุ๋ยนำกัน
ตามเขาติลุงหลอด
โลกาโลกาบ่มีน้ำ ไปหว่านปุ๋ยหว่านปุ๋ยนาค่ะ โอ้
หน้าพ่อกำลังหว่านใหม่เป็นของเราอยู่
เขางามคัก
ข้างนี้กำลังหว่านใหม่กำลังโต
น้ำคือหลายแท้หว่านใหม่
น้ำฝนเนาะฝนลงสองมื้อน้ำมันใสอยู่มันออกมา
นี่หน้าพ่อเสมด้วยค่ะนี่นี่นี่ขาวๆนี่หว่านใหม่นี่ มีฟังสระนี่ แต่ก่อนมาปลูกหญ้าหม่องนี้เด้อค่ะบัดนี้หญ้าหายหมดแล้วนี่หญ้ากำลังจะขึ้น อันนี้นาของพ่อเสมนะคะนี่
ขาวหลายแท้
โอ้โหน้ำขาวออกหลากเป็นตาได้สามหลายแท้พุ่น
สามเอาเลยเพราะว่าถ้าน้ำมันใสมันขึ้นได้อยู่น้ำมันใส
ไปต่ออีกนะคะอีกบ่ไกลหรอกค่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้วนี่
เพราะว่าฝนตกแห้งมืออัน
เบิ่ง
สองสามมื้อวันนั้น
น้ำหลายแห้งบ่เกิดดอกหมองน้ำนี่
จะได้ฮู้
โอ้เตรียมตัวดำโลดเถอะพุ่นเพิ่นตั้งสูบไว้อยู่ตัวนั้น เพิ่นตั้งสูบไว้อยู่หน้ายานี่แม่คืองามแท้
สามเลี้ยวนั่น
สามเลี้ยวแล้วงามคักพุ่น
ระวานก่อนเด้ระวานคนละเที่ยก็ถ้อยน้ำไปให้น่ะมัน
เอาเพิ่นตัดต้นท่อนที่หมดตัวนี้หมองเฮาเคยมาตัด <laughs> ต้นท่อนหายหมดแล้วหมองเคยมาตัดไปให้สาวปีโอ้เพิ่นดำเอาแม่ให้นี่แม่คืองามแต่นี่หน้าดำงามไว้นะคะหน้าดำเดี๋ยวก็ถึงทางเลี้ยวแล้วข้างหน้านี้คือเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเข้าไปหาหน้า แบกปุ๋ยไปอีก
เดี๋ยวซ้าย
ประมาณกิโลหนึ่ง แบกปุ๋ยไปหน้า
แม่สมเป็นคนแบก
บอเดอร์
ถือกูไปถ่า
แบกแล้วก็เตรียมตัวจัดงานได้เลยถ้าให้แบกปุ๋ย ทางเขาหน้าทางเขาหน้าหน้าฝนนี่ไปยากปัญญังเลยนี่
มอเตอร์ไซค์จอดอยู่ห้องใหม่ตัวนี้
มอไซค์ไปไหน
มอเตอร์ไซค์เพิ่นว่าสามเขา
เก้าออกเลยตัวเนาะ
น้องครับออกไปเด้อถอยหลังเข้าไป
โมเมนเขาล็อกข้อไว้ซ้ำติ
เดี๋ยวเจ้าของก็อยู่นั่น
มันถอยไปได้อยู่ติ
ถอยเข้าไปฮอดหน้าปู
ฮอดหน้าปูคูนเลยนะ
ไว้โจ๊กพุ่นก็ย่าสิแบกไว้สองถุงอยู่พี่อีกสองถุงสิเลื่อนออกมาพุ่นไปจอดหน้าพุ่นมันสิแบกเขาขึ้นหน้านี่พอดีเลย
โอ้พ่อค้าปิ้งปลาซิว มาสามข้าว
ไข่ปลา
พ่อค้าหมกไข่ปลา มาสามข้าว โอ้ ข้าวงอกแล้ว ข้าวแดงจึ่งขึ่งแล้ว นาลอกใหม่ จั่งซี้ล่ะค่ะ นาลอกใหม่ แดงจึ่งขึ่ง
มอไซค์ รถซาเล้ง
หมู่อันบ่แม่นปู่เจาะติพุ้น พากันมานาบ่ แม่นบ่
แม่น
นั่นซาเล้งนั่นจอดอยู่นั่น เพิ่นก็มาหว่านปุ๋ยคือกันตัวนั้น เจ๊หมูเนาะได้มานานี่บ่เนาะ รถมอเตอร์ไซค์คือกันหลายๆ ซั่นเด้ ถอยได้อยู่ละมั้ง เพิ่นจอดแอบๆ อยู่ ผู้ใดรถผู้ใดวะ
กันนี่เด้ หน้าพญาวัน
ผู้ใดเฮ็ดนี่
เออ นั่นไปถอยรถมันแอบไป
นี่นะคะ จะถอยรถเข้าไปตรงนี้ อุ้ย เฮาสิบ่ได้เอาออกมาเลยติ มันคือแคบแต่ทาง
แคบปะเนาะ บ่ได้ดอก
บ่ได้ บ่ได้ ไปพุ้นโลด ไปพุ้นโลด ไปพุ้นเลย พุ้น ไปพุ้นเลย ไปนำปู่พุ้น เห็นบ่ ปู่อยู่พุ้น ปู่หมุนตัวนั้นนะ
หาคนได้หว่าน
เอ้ย เจ๊หมุน เจ๊หมุนเราก็มา มีละเนาะ เพิ่นก็เอากุมานำ เอ้ย ยายหล่นตัวนั้น สามเขาอยู่นั่น โอ้ เจ๊หมุนเอามานา เจ๊หมุนมานานี่ นึกว่าแต่ไปนาอื่น
เตะอะไรก่อน ลบลบ
<laughs> เอารถหลบแล้ว <laughs> อยู่รถ อยู่รถไปอยู่รถมาอยู่ค่ะ บูบ่องสิไปจอด เพิ่นสิเข้าฮ่มได้บัดนี้ พุ้น โอ้ยเนาะ เบิ่งปิกอัพสิไล่คนออกจากฮ่มก่อนบัดนี้ เอ้า ตัวใส่ปู่ไปทางใด
นี่ปู่เขามาของปู่หมุนนี่แหม
ปู่เราสิกลับบ้าน
กลับบ้านนั่นล่ะ
ไปแล้ว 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 แบกปุ๋ยไปให้นาแล้ว อย่าตกใส่นาเพิ่นเด้อ ข้าวเพิ่นสิงามได้ปุ๋ยนั่น คือบ่มาย่างกันแท้พี่แหม เออ กันแท้ตัวนี้กันแท้คนมัน ถากจนน้อย พูน นาอยู่ในๆ เด้อค่ะ พูน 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 นา โอ้ เจียสิแบกแล้วสี่ถุงบักอย่างไกล แบกแต่ปุ๋ยนี่ก็เมื่อยแล้ว กว่าสิไปฮอดนา โอ้ นาเจ๊หมุนเบิ่งเด้อค่ะนี่ นาเจ๊หมุนบักอย่างงามเลย เพิ่นมานาอยู่พุ้น พุ้นเมียเพิ่นพุ้น พุ้นเจ๊หมุนหว่านปุ๋ย เมียเป็นผู้ดำ ผัวเป็นผู้หว่าน เอา หว่านปุ๋ยอ้อยกัน ระวังคันเด้อ มื้อแลงเด้อ ได้เกาให้กันได้ <laughs> หว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ย เจ๊หมุนเนาะ หว่านแล้วตัวนี้แล้วก็ขึ้นไปตัวเทิงนำเด้อ โอ้ย แล้วไวโพดนี่ ผัวเป็นผู้หว่าน เมียเป็นผู้ดำ อ้อยกันคักๆ เดี๋ยวเราจะลงไปหว่านปุ๋ยกันนะคะ อันนี้พ่อเลยค่ะ พ่อถือถังไปตามหลังแล้ว เดี๋ยวเราลงไปกันเลยจ้า เดี๋ยวพ่อเสียมสิแบกปุ๋ยไปฮอดนา สี่ถุงนะคะ กำลังแบกไปถุงหนึ่ง ทันได้ฮอดอยู่พุ้น ทันได้ครึ่งทางอยู่ โอ้ นี่นาพ่อคูณเด้อค่ะ นี่งามงาม ข้าวเพิ่นแหม ป๊าด เกิดเสมอกันลืมเลย นี่นาแม่สมค่ะ โอ้ บวกวางบักอย่างใหญ่เลยพุ้นหม่องน้ำ ผู้ใดน้อสิมาดำให้บาดตานี่น้อ มาเด้อค่ะแม่เอฟซี มาซอยกันหว่านปุ๋ยเด้อบาดนี้ อู้ หม่องนี้แหม เกิดหยุ่มกันอยู่ ว่าแม่นอันกล้าเลย นี่ล่ะค่ะ นา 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 ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้ว อู้ หญ้าก็คือหลายแท้ คือใส่ยาอยู่ นี่หม่องเป็นฮ่องค่ะ นี่หม่องเป็นฮ่อง หม่องมันบ่เกิด สิได้มาสามอยู่นะคะ มาชมข้าวงามนำกันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสู้ข้าวนาพ่อคูณบ่ได้ว่ะพี่ นาน้องนะโมบักอย่างงามเลย บ่มีหม่องได้สามเลยว่ะ เกิดลึบเลย เสมอกันเปี้ย อุ้ย นี่ถ้าเกิดได้คือจังซี่เด้อค่ะนี่ งามคักเลยนี่ ถ้าเกิดได้คือจังซี่ หมดไฮ่นี่ โอ้ เอาบ่เบิด นี่ไฮ่หนึ่ง นี่ไฮ่นี่ล่ะสิได้หว่าน สิได้สามคักเลย หม่องมุม หม่องแก่ หม่องสามนะ หม่องได้ดำสม ดำสม ก็สิย้อนเอากล้าอยู่แถวนี้ล่ะค่ะนี่ โอ้ ย่างมาบักไกลพี่น้องเอ้ย ตายผู้แบกปุ๋ย นี่หม่องได้สามอีกหม่องหนึ่ง หม่องได้มาซ่อมแซม โอ้ วันนี้มาสามคนนะคะ พ่อเสมแล้วก็พ่อ แล้วก็แม่สมนะคะ สิหว่านปุ๋ย โอ้ งามแท้ข้าวปีนี้ บ่เคยหว่านปุ๋ยจักเทื่อ ทั่วนาบ่เนาะ ปุ๋ยสี่ถุง บ่แม่นมันสิได้สามแต่แค่สองไฮ่นี่ติพ่อ ฮะ มันสิได้สามแต่สองไฮ่นี่ล่ะวะ โอ้ หม่องนี้คือบ่มีน้ำ มันสิหว่านไว้มันสิบ่อันนี้ติ บ่หว่านไว้มันสิบ่เกิดติ เว้ย หม่องนี้มีแต่หญ้าตัวนั้น <laughs> บ่แม่นข้าวเด้นี่ หญ้าคักๆ นี่ เออ สิได้ก้นดำเลยนี่ ปูน แบกมาอีกแล้ว ถุงที่สอง ปูน ถุงที่สองนะคะ ถุงที่สองมาแล้ว <laughs> ฮอดนาบ่น้อ บักอย่างไกลเลยนี่ ไปพี่น้องไปหว่านปุ๋ยนำกัน นี่ ถังปุ๋ย บ่แม่นสิไปขวมหม่องใดบุ คือบ่น้องานนี่น้อ ถุงเท้าก็บ่ได้เตรียม เอาลุยโลดละเฮา พุ้น พ่อสิเริ่มไปก่อนแล้วนะคะ พ่อเสมกับ เอ้ย พ่อของแม่สมกับแม่สมสิได้หว่านก่อนนะคะ ถ้าพ่อเสม เพราะว่าพ่อเสมเป็นคนแบกปุ๋ยมาให้ ทางนี้ก็สิหว่านถ่านะคะ จักสิเป็นทรงใดล่ะเด้อ นี่เด้อ หว่านปุ๋ยครั้งแรกนะคะ งามแท้ละปีนี้ข้าว แม่สมลงมือหว่านปุ๋ยเองปานนี้ นี่นะคะ ไฮ่นี่ จนปู๊นยาวๆ ไปถึงต้นไม้สองต้นใหญ่ๆ ฝากไปอีกเป็นต้นยูคาพุ้นล่ะค่ะพุ้น แดนนานะคะ เขตต้นยูคา เพราะว่ามีไฮ่น้อยสองไฮ่อยู่พุ้นนะคะ อันไฮ่ใหญ่นี่ก็ฮอดหัวคันแทนานั่นล่ะค่ะ นั่น ฝากต้นไม้ไปนะคะนี่ ไฮ่นี่ไฮ่เดียวยาวเลยนะคะ นี่ไฮ่นี่ ตรงนี้ไฮ่เดียวยาวเลย มาแล้ว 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 <laughs> มาแล้ว มาแล้ว ปุ๋ยถุงที่สองฮอดบ่ ฮอดคันแทเนาะ <laughs> ฮอดไวแต่ว่า ถุงที่สองพอไปได้ ถุงที่สามที่สี่มาลอยแอแลแอแล <laughs> โอ้ พ่อหว่านจอดหน้าแล้ว งั้นเดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบคลิปนะคะ เดี๋ยวลงไปหว่านปุ๋ยก่อนจ้า เดี๋ยวเย็นนี้นะคะ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ตลาดบ้านสาวปีนะคะ ออเดอร์กล้วยยังเหลือนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า พ่อหว่านจนแล้วเหรอ